สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องน้องนุ่นเนาะ นุ่นเนตรชนกนะครับเพชรวิเชียรนะครับผม คือตอนนี้น้องนุ่นเนี่ยมาช่วยงานตัดสินใจมาช่วยงานคณะลิเกของคุณพ่อก็คือคุณพ่อสอนรักนะครับเพชรวิเชียรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังข้อดีกันนะครับว่าข้อดีเนี่ยนะครับมันคืออะไรบ้างนะครับ เอาละครับเราก็มาฟังข้อดีเนาะนะครับของ การตัดสินใจของนุ่นนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ นะครับที่บอกว่านุ่นจะกลับมาฟื้นฟู นะครับมาช่วยคณะของคุณพ่อนะครับสอนรักเพชรวิเชียรนะครับดีมากๆเลยครับ ความคิดของนุ่นเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นคนที่กตัญญูนะครับต่อบุพการีนะครับเพราะว่า คุณพ่อก็มีคณะลิเกอยู่แล้วนะครับคิดถูกแล้วล่ะครับ หลายๆคน เดาตั้งแต่แรกแล้วว่า อยากให้นุ่นน่ะมาช่วยคณะลิเกของคุณพ่อนะ ครับเพราะว่าคณะของครอบครัวก็มี นะครับไม่ต้องไปอยู่คณะอื่นแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ดีครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีการปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลง นะครับเวทีนะครับฉากต่างๆ นะครับให้มันดีขึ้น นะครับ คราวนี้เราก็จะได้รู้จัก นางเอกพระเอกลิเก นะครับตัวละครนะครับคนอื่นๆ ที่เล่นลิเกในคณะศรรักเพชรวิเชียรเนี่ย ว่ามีใครบ้างชื่ออะไรบ้างนะครับแน่นอนเลยครับทุกคน เพราะว่าต้องบอกตรงครับว่าคณะของ ศรรักเพชรวิเชียรเรารู้จักแต่คุณพ่อคนเดียวครับ คนอื่นเราไม่รู้จักเลย นะครับนอกจากน้องนุ่นเนี่ย ก็ดีครับนะข้อดีคือดีเลย คือคณะของน้องนุ่นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกลิเกโคราชเนาะ นะครับเป็นลิเกที่อยู่ฝั่งโคราชนะครับคือโคราชเนี่ยมันก็อยู่อีสานตอนบนใช่ไหมครับ แต่คณะลิเกส่วนใหญ่จะอยู่ตามภาคกลาง นะฮะอยู่ตามภาคกลางมากกว่า นะครับผมแต่ก็ต้อง รอดูเนาะ FC เนาะ นะครับถูกแล้ว ที่นุ่นเลือกช่วยคุณพ่อนะครับแล้วก็ ร่วมงานกับวงเพื่อนก็คือ คณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนี่คือเป็นคณะของเพื่อนนะครับ แล้วก็ส่วนคณะอื่น ก็แล้วแต่เลยว่าจะรับเชิญนุ่น หรือเปล่า จะให้นุ่นไปรับเชิญวันไหนก็ แจ้งงานมาเลย นะครับคือตอนนี้ยังไม่มีคณะไหนนะครับนอกจากรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับ ส่วนคณะที่ทุกคนอยากให้ไปมากที่สุดก็คือคณะ สองเทพบุตรสุดที่รักเนี่ยอยากให้ไปมากแต่คราวนี้ ก็ต้องรอดูครับว่าทางคณะของนิโน่เนี่ย เขาจะเชิญน้องนุ่นไปเล่นวันไหนเดือนไหน นะครับต้องรอคำตอบอีกทีนึง นะครับมันถึงจะได้รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวนุ่นเนี่ยจะต้องไปรับเชิญคณะนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนรอคอย ถึงแม้ว่านุ่นไม่ได้ตัดสินใจอยู่คณะสองเทพบุตรศิลักษ์ก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่า ยังสามารถรับเชิญได้ตลอด นะครับคือตอนนี้คือต้องบอกเลยว่านุ่นเนี่ยก็คือเป็นเหมือน ลิเก อิสระ นางเอกลิเกอิสระนะครับที่สามารถรับงานได้ ตลอดเลยนะครับ ขออภัย FC นะมันร้อนครับ ต้องซับเหงื่อตลอดนะฮะ ข้อดีของการเป็นอิสระก็คือ ได้ไปออกงานหลายๆงานแบบไม่จำเจเนาะนะครับ ถ้าอยู่คณะเดียวเราก็จะเจอชุดเดียวเลย นะครับก็จะเจอแต่ชุดเดียวแต่คราวนี้ได้ไปรับเชิญหลายๆคณะก็เจอ คนมากหน้าหลายตานะครับเจอคนนั้นเจอคนนี้ไปคณะที่มีเคยไปก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้น้องนุ่นทำรับงานหลายอย่างนะก็มี รีวิวสินค้ารีวิวร้านค้าสินค้าเนาะไลฟ์สด แล้วก็ร้องเพลง นะครับมีร้องเพลงแล้วก็มีรับงานรำด้วยนะ รำบวงสรวงนะครับ FC ที่นครพนมน่ะ ผมไม่รู้ว่าใช่ตรงนั้นไหม ตรงที่เป็นองค์พญาสัตตนาคราชไหมไอ้ที่ พญานาคไอ้ตรงแม่น้ำโขงอะตรงจุดแลนด์มาร์คของนครพนมใช่ตรงนั้นไหม ที่บอกว่าจะรำบวงสรวงอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นพรีเซนเตอร์ นะครับไม่รู้ว่าใช่ตรงนั้นหรือเปล่า นะครับ เนี่ย FC จะได้เห็นน้องนุ่นรำก็ตรงนั้นแหละครับทุกคน นะผมอยาก <laughs> ผมอยากไปถ่ายมากเลยนะ FC นะเพราะว่า ผมอยากดูนุ่นรำครับ คือ นุ่นร้องเพลง ก็เพราะก็เคิมอยู่ร้องลิเกก็ฟังแบบจับใจ เราได้เห็นนุ่นร่ายรำคือแบบโหอ่อนช้อยแบบแล้วหลงอะ <laughs> เหมือนหลงนางรำเลยนะ FC นะ คือเราดูแล้วเราชอบอะนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รับปากนะว่า งานที่นครพนมผมจะได้ไปไหมเพราะว่าต้องดูวันที่ ถ้าเป็นเดือนมิถุนายนน่ะมีสิทธิ์ได้ไปแต่ถ้าเกิดว่าตารางมันอยู่ในเดือนพฤษภาคมอ่ะ แล้วมันอยู่ในช่วงที่เงินผมยังไม่ออกอ่ะก็คงจะไม่ได้ไป นะครับแต่ว่าผมอยากไปนะ งานที่นครพนมน่ะนะครับอยากไป นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับก็จะได้ไป นะครับ ก็ยังไง FC นะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ นะครับ ได้ไปแน่นอนนะฮะ แต่อาจจะเป็นสักงานหนึ่งอาจจะไม่เป็นรับเชิญลิเกหรือ น้องนุ่นไปร้องเพลงในผับโคราชก็น่าไปเพราะผมเคยไปผับโคราชมาแล้ว ผับโคราชเนี่ยก็คือ ช่วงที่ผมไปตามน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับที่ผมได้ไปผับโคราชนะ ครับแล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้นะใช่ไหมครับวันนี้17นะ ถึงแล้วนี่17พฤษภาคมนะครับน้องนุ่นก็รับเชิญ วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นุ่นดำดงเจอกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคืนนี้นะครับที่กลุ่มปิดนะครับ FC ไปชมมา นะครับแต่แมงกะบี้ไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะคอยดูข่าว นะครับจากสื่อเอานะครับเดี๋ยวจะ นำภาพนะครับมาเล่าข่าวเอาเนาะทุกคนเนาะ นะครับ ก็ดีนะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ของน้องนุ่นเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ไป ร่วมงานกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับ อันนี้ก็ได้ร่วมงานกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงหมอลำ นะครับหมอลำอันก็หมอลำนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็หมอลำ นะครับ ก็ต้องจับตาดูครับ รอดูว่ามี คณะหมอลำคณะไหนอีกที่อยากจะจ้างอยากจะรับเชิญนุ่นต้องรอดูนะ FC เนาะ นะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่า มันมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะทั้งรับเชิญทั้งแบบ คณะลิเกของพ่อนุ่นก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ในการกลับมาของนุ่นเนี่ย นะครับ แล้วยิ่งแบบว่า คณะลิเกจะได้ไปแสดงในโรงละครด้วยโอ้โหนะคือแบบดีอะนะครับดีมากเลยทุกคน ก็นะ เราก็ต้องดูข่าวกันนะครับ คือห้ามพลาดเลยนะ FC นะครับทั้ง4ช่องของแมงกะบี้นะครับก็มีแมงกะบี้ฟิล์มตระกูลแมงฟิล์มผีเสื้อฟิล์มแมงกะพรุนชาแนลนะครับในการทำคอนเทนต์ตามน้องนุ่นเนตรชนกนะครับถ้า FC ติดตามทั้ง4ช่องนี้ FC จะไม่พลาด นะครับ แมงกะบี้ก็จะเล่าข่าวบ้าง นะครับวิเคราะห์บ้างแล้วก็ไปถ่ายหน้างานจริงบ้างออกภาคสนาม ไลฟ์สดแต่ผมจะไม่ลืมนะทุกคน ถ้าผมได้ไปถ่ายน้องที่คณะลิเก ไอตอนที่รับเชิญ ตอนที่น้องรับเชิญเสร็จแล้วอะเวลาที่น้องลงมาแล้ว มี FC รอถ่ายรูปอะผมก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะไปถ่ายรูปกับน้องนุ่นนะครับ ตั้งใจอยู่นะ เดี๋ยวช่วงนั้นผมจะไลฟ์สดด้วยนะครับเพราะว่าไลฟ์ได้ไม่ได้เกี่ยวกับการแสดงแล้ว นะครับ ก็ทางไลฟ์สดทั้งทำคลิปเลยนะ FC นะครับให้ FC ได้ดูกัน นะครับ ตื่นเต้นเนาะนะครับก็จะได้ ถ่ายรูปกับน้องนุ่นนะแต่ก็ต้องต่อแถวเนาะคนเนาะ ก็มีหลายคนอยากถ่ายรูปกับนุ่นเยอะเราก็ต้องต่อแถวอะนะครับต่อแถวกันเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปกับน้อง ตั้งแต่ผมตามน้องนุ่นมาผมยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะเพราะว่าลิเกมันเลิกดึกดึกจริงๆตี 1ตี 2แล้วมั้งนะฮะคือโอ้โหดึกมากอะ วันนั้นผมไปถ่ายกับเที่ยงคืนครึ่งลิเกยังไม่เลิกเลยอะหกง่วงมากเลย นะครับ ก็อย่างว่าเนาะคือมันต้องมีความอดทนอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านุ่นมารับเชิญก็ดีนะ ถ้านุ่นมารับเชิญเนี่ยมันน่าจะไม่ดึกมากใช่ไหม เขาอาจจะออกประมาณช่วง3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ได้มั้งรับเชิญน่ะคงไม่ออกดึกหรอก นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะนะครับ ถ้างานไหนที่นุ่นไปรับงานนักร้องเข้าผับหรือ ร้านอาหารถ้าผมสะดวกไปได้ผมก็จะตามไปถ่ายให้ FC ได้ดูกันเนาะ นะครับ ก็จะมีไลฟ์สดอาจจะเป็นไลฟ์สดก่อนที่น้องจะไปแล้วก็พูดคุยกันก่อนดูบรรยากาศหน้างาน ดูงานบริเวณวัดหรือบริเวณงานที่เขาจัด เพราะลิเกเนี่ยก็จะมีอยู่2ที่ครับก็คือ 1วัดครับส่วนมากคือวัด ข้อ2ก็คือสถานที่ส่วนตัวอาจจะเป็นบ้านส่วนตัวครับนี่คือการจัด คณะลิเกที่เอามาลงนะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน รอชมนะ แมงกะบี้ก็เต็มที่นะทุกคนนะ ครับ ก็รอลุ้นเอานะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับ คุณพ่อสอนรักกับน้องนุ่นเนี่ยได้แสดงร่วมกัน นะครับลิเกพ่อลูกอะเนาะ พ่อก็พระเอกเก่านะครับน้องนุ่นก็เป็นนางเอกอยู่แล้วนะครับ นะก็ดีใจกับน้องนุ่นนะครับที่ได้กลับมาเล่นกับคณะในครอบครัวของตัวเอง นะครับคณะเพชรวิเชียรหรือถ้าเรียกรวมคุณพ่อก็คือคณะสอนรักเพชรวิเชียรนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่รับชมในช่อง ตระกูลแมงฟิล์มผีเสื้อฟิล์มแล้วก็แมงกะพรุนชาแนลนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับไปแล้วทุกคนไปแล้วครับ